การที่จะเอาไก่ต่อออกป่าเนี่ยนะครับ แรกๆคือต้องได้ไก่มานี่ต้องพาไก่ออกฝึกเอ่อ ขึ้นค้อนขึ้นอะไรขันให้มันขันให้มันชินก่อนนะครับ เอ่อออกป่าไปสวนบ้างไปนาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ด้วยส่วนตัวผมนะครับสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ก่อนจะออกสนามจริงต้องต้องฝึกก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นไก่ไม่เคยต่อนี่จะตื่นนะครับ จะตื่นป่ามากเลยนะครับ บางตัวนี่ไม่ขันเลยนะครับผมเคยเอาไปแล้วไม่ขันนะครับ คือเหนื่อยเปล่านะครับไก่ไม่ขัน คือเขาจะกลัวนะครับไม่ต้องฝึกก่อนนะครับ เรียกฝึกก็ ก็ฝึกนะครับ ก็ก็ต้องทดลองให้มันไก่มันชินกับสถานที่ข้างนอกนะครับไก่จะอยู่ในกรงในบ้านอย่างเดียว พอออกป่าจริงๆมันจะไม่ขันนะครับ ไก่จะตื่นนะครับเรียกว่าตื่นสนามนะครับตื่นป่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เสียเวลาเปล่านะครับ เราควรจะเอาไก่ ออกไปฝึกออกไปนาไปสวนอะไรเอาพกไปด้วยเอาไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เออฝึกขึ้นคอนให้มันขันนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับให้ไก่มันชินนะครับ ไม่งั้นออกออกป่าเนี่ยลำบากเลยนะครับไก่ไม่ขันเนี่ย สำหรับคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผ่านนะครับบางคน ที่เล่นไก่ใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากจะเล่นไก่อยากจะลองอะไรเงี้ย ก็ต้อง ฝึกก่อนนะครับไก่ฝึกให้มันขันนะครับ นอกสถานที่นะครับตามป่าไร่นาไร่สวนอะไรแบบนี้ครับ ถ้าซื้อมาแล้วหรือว่าเอาออกจากกรงไปเลยก็ไม่ได้นะครับจะไม่ขันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ